สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงคิวที่จะต้องขัดหน้าเพจแล้วนะครับ ผมลองเอาตัวนี้นะครับ ไอ้ กากเพชรบดวาล์วนะครับ เอาด้านละเอียดมันนะครับ นี่ก็ขัดเป็นบ้างแล้วนะครับ ตอนที่เอาลงคลิปแรกมันจะเป็นเส้นเลยนะครับ เป็นเส้นในตรงรูยาวๆนี่ เดี๋ยวผมจะเช็ดออกให้ดูนะครับ ว่าผมขัดไปแล้วมันจะ เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ไอ้เส้นระหว่างรูน้ำมันนี่มันหายไปแล้วนะครับ แต่ขัดโดนแต่ตรงนี้ครับ ด้านข้างยังไม่โดนเลยครับนี่ วงนอกยังไม่โดนขัดเลยนะ เพราะว่าแต่ก่อนผมเอากระดาษทรายวางแล้วถูนะครับ มันน่าจะกินด้านนอกเยอะกว่าครับ ขัดกับไอ้ตัวแผ่นเหล็กเลยนะครับ ประกบแล้วถูเลยนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับนี่ เดี๋ยวเราต้องขัดให้มันเป็นสีเดียวกันนะครับ ทั้งวงนอกและวงในนะครับ เดี๋ยวมาดูแผ่นเหล็กกันครับ แผ่นเหล็กก็ยังอยู่ นะครับ ยังไม่หายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทองเหลืองมันอ่อนกว่านะครับ เวลาเราขัดทองเหลืองมันจะเรียบก่อนนะครับ แต่ร่องก็ไม่ลึกนะ เดี๋ยวลองอีกสักรอบก่อนนะครับ ก็แตะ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 ให้มันทั่วแล้วก็ประกบ แล้วก็ถูกันนะครับ สำหรับแผ่นเพจก็ขัดเสร็จแล้วนะครับ นี่คือแผ่นทองเหลืองครับ นี่คือหน้า มันก็ไม่หมดดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า มันก็ดีกว่าเดิมอ่ะ แผ่นเหล็กแข็งมากเลยนะครับ ขัดลงยากครับ แต่ทองเหลืองนี่ไม่ยากหรอก ทองเหลืองมัน ง่ายอยู่แล้วครับ ก็เอาแค่นี้แหละ ตัวนี้ก็ขัดแล้วครับ เหลือแต่ฝาหลัง นะครับ ตอนนี้ผมก็มาทำ ปั๊มชาร์จก่อนนะครับ ตัวนี้ผมไปขัดมาแล้วนะ มันก็จะขาวๆหน่อย ส่วนตัวนี้ยังไม่ขัดครับ ฝานี้ยังไม่ขัดครับ ฝามันลายนะครับ ตรงเฟืองนะครับ ตัวนี้จะเป็นเส้นลึกเลยครับ แต่ขัดเสร็จแล้ว แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ขัดครับ มันก็จะเป็นรอยอย่างเงี้ย นะครับ เราก็จะไปขัดกระดาษทรายครับ วางใส่ กระจกหรือใส่อะไรก็ได้ที่มันเรียบๆนะครับ ไอ้ปั๊มชาร์จนี่ถ้ามันไม่แรง ก็มีปัญหานะครับ มันได้รื้อแล้ว มันต้อง ทำให้หมดครับ แต่ทำหมดนี่ จะแรงหรือไม่แรงก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ต้องรอดูนะครับ ต้องรอดู พิสูจน์ตอนลงงานนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะแกะเปลี่ยนโอลิงตรงนี้ครับ แล้วก็ ทุกอย่างยังดีอยู่ครับ ยังแน่นดีอยู่นะครับ ปั๊มอีกข้างนี้ตรงนี้ตัวไอ้ตัวลูกสูบที่อยู่ข้างในมันยังกระดิกได้นะครับ คือตั้ง ตัวนี้ไม่ได้ชิดขนาดนี้ ตัวนี้ตั้งชิดเลย ไม่ให้โยกได้เลย ให้มันไม่ให้มีระยะหลวมเลย นะครับ ก็เดี๋ยวไปขัดตัวนี้ก่อนครับ แล้วก็ผมก็จะประกอบเป็นตัวไว้ ขัดแล้วก็จะล้างประกอบเป็นตัวไว้ ทีละตัวตัวรอยกใส่ครั้งเดียวนะครับ เราไปซื้อลูกปืนมาก่อนครับ มันต้องซื้อลูกปืนมาแล้วต้องมาหาระยะ มาวัดหาระยะลูกปืนก่อนครับ ก็ได้คอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ